บ่ไปหน้ากับอ้ายบ่แจง
บ่ไป
โตเป็นหยังนี่แจง ข้าวปลาก็บ่กินเอาแต่นั่งซึมเศร้า
ไอ้ยินไอ้แจงพลอยกับไอ้ไผ่สิไปตลาดเอาอย่างบ่จ๊ะ
แจงตัวอยากกินอีหยังแซ่บๆบ่สิได้ฝากพลอยมันซื้อให้
บ่อยากกิน
อีแจงเป็นอย่างหรือเปล่าครับบ่สบายหรือเปล่าเอ้ย
นั่นที่ล่ะกูก็งงคือกันล่ะข้าวกับปลาก็บ่กินมาหลายมื้อแล้วเอาแต่นั่งซึมเศร้าคือจังหมาเหงานี่แหม
หรือว่า ไอ้ยินบ่เฮ็ดกันบ้าน <laughs> ว้าวหยอกเด้อจ้าไอ้แจงอย่าถือสา
มึงเว้าถึกละอีพลอย คนอื่นเขายังหูเลย บักเทาบักเขือเผา
ไอ้ยิน เจ้าเป็นโรคเครือเผาอีหลีติไอ้
กูบดสภาพมาหลายเดือนแล้ว ว้าวแล้วอยากอายคนวะ
บ่ต้องอายดอกไอ้ยินพลอยมีตัวซอยเอาบอก
อีหยังพลอย พ่ออย่าบอกด้วยว่าสิเอาของอ้ายมาให้ยินกินน่ะอุ้ยพลอยมันเหลือในกล่องบ่กี่ขวดหรอแหม่
แบ่งขายให้ไอ้ยินสักขวดสองขวดบ่เป็นหยังดอกไปจังซื้อไหม
สู้เอาอย่างกันวะกูงง
เออเอานะเดี๋ยวผมมาหาได้มาแล้วไอ้ยิน
เฮ้ย บักไพ่บักห่านี่กูตื่นเบิด มายังนี่
ผมมีของดีมาให้
ของดีอย่างมึงเหรอ
นี่ เครื่องดื่มสมุนไพรดีน่า กินก่อนนอนทุกคืนรับรองปึงปังแน่นอน ปกตินี่ข่อยขายเป็นกองเด้แต่มื้อนี้ข่อยเอามาขายเจ้าขวดละ60 บาทเท่านั้นสนใจบ่
โอเค เดี๋ยวคืนนี้กูจะลองเบิง
แก้ว
คันมันเห็นผลแท้น่ะ มื้ออื่นกูใส่มันขวดอร่อยเลย
เจ้าบอกอีดีเด้อ ตัดไปเลยกินเลยแรง
เอ้าไอ้ยินไอ้แจงมากินข้าวจ้า
มามามากินข้าว
ตามสบายเลยพวกยายกินกันมาแล้ว
ฮะ พี่เจ๊กินข้าวได้แล้วแสดงว่า ดีน่ามันได้ผลบาย
มันได้ผลเกินคาดไว้บักไพ่
ผมบอกแล้วมันของดีของดี
อ้ายเลยเอาเงินมาให้มึง
ว้าว เอา เอียงก็ให้ผมต้อง2,000ตอนแรกคือบอกว่าขวดละร้อย
ที่เหลือน่ะไอ้แจงเขาฝากซื้อ
เงินผัวก็คือเงินเมีย เงินเมียก็คือเงินเมีย
โอ้ยขาดทุนเบิดปี
กรีนแมนของฝันจากฟ้า คือสวนไร่นาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่าย กรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้ กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน
แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค